มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะสำหรับผลการประกวดในกิจกรรมวันสุนทรภู่นะคะ ใครที่รอผลการแข่งขันอยู่ใช่ไหมจ๊ะคุณครูไม่ได้ลืมนะคะ วันนี้มาแล้วค่ะ คุณครูอ้อนนะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองค่ะ ที่มีส่วนร่วมในการส่งผลงานของเด็กๆ เข้าร่วมประกวด แล้วก็ต้องขอบคุณเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ที่ส่งผลงานเข้าร่วมแข่งขันในกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูอ้อเนี่ยมีผลการแข่งขันอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วล่ะจ้า เอามาเป็นใบประกาศอย่างนี้เรียบร้อยนะคะ แต่ยังไม่ได้บอกนะคะว่า ใครจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัล ถ้าเด็กๆอยากรู้ติดตามชมว่าพรุ่งนี้นะคะ คุณครูจะประกาศชื่อใคร เป็นผู้ชนะเลิศในการแข่งขันทั้งประกวดวาดภาพระบายสีและประกวดท่องอาขยานค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมสนุกๆจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น อดใจรอดูนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย